บัณฑิตกับหมวก100ใบ บทที่ 1 การอำลาณสำนักเขาเขียว ท่ามกลางสายหมอกที่ปกคลุมยอดเขาชิงซาน เสียงระฆังจากสำนักศึกษาดังเหง่งง่างสะท้อนไปทั่วหุบเขา วันนี้เป็นวันที่อาหยาง บัณฑิตหนุ่มผู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดและมีวาทศิลป์เป็นเลิศ กำลังจะออกเดินทางไกล มุ่งหน้าสู่เมืองหลวง เพื่อสอบคัดเลือกและรับตำแหน่งข้าราชการตามที่ใจหวังมาเนิ่นนาน ก่อนจะก้าวออกจากประตูสำนัก เขาได้เข้าไปคุกเข่าต่อหน้าท่านอาจารย์จาง ผู้อาวุโสผู้ทรงศีล และได้รับการยกย่องว่าเป็นปราชญ์ผู้สันโดษ ไม่ยินดียินร้ายต่อลาภยศสรรเสริญ อาหยางเอ๋ย อาจารย์จางเอ่ยด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำและเปี่ยมไปด้วยความเมตตา ราชสำนักนั้นเปรียบเสมือนทะเลลึกที่มองไม่เห็นก้นบึ้ง ผิวหน้าอาจจะดูสงบนิ่ง แต่ภายใต้พายุคลื่นลมแห่งการแย่งชิงนั้นรุนแรงนัก เมื่อเจ้าเข้าไปในฐานะคนใหม่ เจ้าต้องรักษาเกียรติและหน้าที่ของตนให้ดุจดั่งรักษาชีวิต ที่สำคัญที่สุด เจ้าต้องรู้จักนอบน้อมต่อผู้อาวุโส อย่าได้ถือดีในความรู้ของตนเองเป็นอันขาด อาหยางก้มหน้าฟังอย่างตั้งใจ ใบหน้าของเขามีรอยยิ้มจางๆ ที่ยากจะคาดเดาความหมาย เขารินน้ำชาให้อาจารย์ด้วยท่าทีนอบน้อมยิ่ง คำสอนของท่านอาจารย์ล้ำค่ายิ่งกว่าทองคำ ข้าทราบดีว่าการถ่อมตนคือวิถีของวิญญูชน บทที่2ของขวัญ100ชิ้นในย่ามเดินทาง ดังนั้น อาหยางกล่าวต่อ พลางชี้ไปที่ห่อสัมภาระใบใหญ่ที่มัดไว้อย่างแน่นหนา เพื่อให้การเดินทางในเส้นทางราชการของข้าราบรื่น ข้าได้เตรียมหมวกไปด้วยทั้งหมด100ใบขอรับ อาจารย์จางขมวดคิ้วด้วยความฉงน หมวกหรือ เจ้าจะเอาหมวกมากมายขนาดนั้นไปทำไมกันอาหยาง เมืองหลวงไม่ได้หนาวเหน็บจนต้องเปลี่ยนหมวกทุกวันเสียหน่อย อาหยางยิ้มกว้างขึ้น ท่านอาจารย์ หมวกเหล่านี้ไม่ใช่หมวกที่ทำจากผ้าหรือไหม แต่มันคือหมวกแห่งคำเยินยอขอรับ ข้าตั้งใจไว้ว่า หากข้าพบปะขุนนางผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานคนใด ข้าจะสวมหมวกให้เขาคนละใบ มอบคำชมที่ถูกหู ยกย่องความสามารถของเขาให้สูงส่ง ข้าเชื่อมั่นว่า หากทำเช่นนี้ เส้นทางของข้าในเมืองหลวงย่อมไร้ขวากหนามแน่นอน เมื่อได้ยินดังนั้น ใบหน้าของอาจารย์จางก็เปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมทันที ท่านฟาดฝ่ามือลงบนโต๊ะไม้เบาๆ เหลวไหล เจ้าศึกษาตำราปราชญ์มาหลายปีไฉนจึงคิดใช้วิธีที่สอพลออย่างนี้ บัณฑิตที่แท้จริงต้องยืนหยัดด้วยความซื่อสัตย์และพึ่งพาความสามารถ การยกย่อปอปั้นทุกคนที่พบเห็น ไม่ใช่ทางที่วิญญูชนพึงกระทำ มันเป็นพฤติกรรมของคนสอพลอ อาหยางไม่ได้มีท่าทีตกใจต่อการตำหนินั้น เขาค่อยๆ คลานเข้าไปใกล้ศิษย์อาจารย์มากขึ้น แล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแฝงความน่านับถือ ท่านอาจารย์ขอรับ โปรดระงับโทสะและฟังข้าสักนิด ในใต้หล้านี้ มนุษย์ส่วนใหญ่ล้วนมีกิเลสและตัณหา พวกเขาหิวโหยคำหวานและโหยหาการยอมรับ ใครบ้างที่ไม่ชอบให้คนชมว่าฉลาด ใครบ้างที่ไม่ชอบให้คนบอกว่าตนเองสูงส่ง อาหยางหยุดจังหวะเล็กน้อย ดวงตาของเขาจ้องมองอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูงสุด แต่แน่นอนว่าสิ่งที่ข้าพูดมานั้นใช้ไม่ได้กับท่านอาจารย์เลยแม้แต่น้อย เพราะท่านคือปราชญ์ที่แท้จริง ท่านข้ามพ้นเรื่องทางโลกไปแล้ว จิตใจของท่านมั่นคงดุจขุนเขา ไม่เคยหวั่นไหวหรือยินดีไปกับคำเยาะยอป่อปั้นจอมปลอมใดๆทั้งสิ้น สำหรับข้าแล้ว ท่านคือแบบอย่างหนึ่งเดียวที่หาได้ยากยิ่งในแผ่นดินนี้ เมื่อได้รับคำชมที่เจาะจงถึงความไม่ชอบคำชมของตนเอง อาจารย์จางที่เคยบึ้งตึงก็เริ่มผ่อนคลายลง ใบหน้าที่เคร่งเครียดกลับปรากฏรอยยิ้มที่มุมปากโดยไม่รู้ตัว ท่านพยักหน้าช้าๆ พลางลูบเคราขาว ที่เจ้าพูดมานั้นก็มีส่วนถูก มนุษย์ทั่วไปมักจะแพ้พ่ายต่อคำหวานจริงๆนั่นแหละ ส่วนข้านั้นเจ้าเข้าใจถูกต้องแล้ว ข้าใช้ชีวิตอยู่กับความจริงมานานจนคำเยินยอไม่มีผลต่อใจข้าอีกต่อไป บทที่ 4 หมวกใบแรกที่ถูกสวม อาหยางเห็นดังนั้นจึงค้อมศีรษะลงกราบลาอาจารย์อย่างสง่างาม ก่อนจะลุกขึ้นยืนแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงกลั้วหัวเราะอย่างมีชัย บัดนี้ข้าเบาใจแล้วขอรับท่านอาจารย์ เพราะขนาดท่านอาจารย์ที่เป็นปราชญ์ผู้ละวางแล้ว ยังพึงพอใจในหมวกของข้า ดังนั้นตอนนี้ในย่ามของข้าจึงเหลือหมวกเพียง 99 ใบแล้วละขอรับ อาจารย์จางชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนจะระเบิดเสียงหัวเราะออกมาอย่างขมขื่น ท่านตระหนักได้ทันทีว่าตนเองเพิ่งจะถูกลูกศิษย์สวมหมวกใบแรกให้เสียแล้ว โดยที่ตนเองเป็นคนเปิดหัวให้เขาสวมเองกับมือด้วยความเต็มใจ อาหยางเดินออกจากประตูสำนักไปพร้อมกับย่ามใบนั้น เขารู้ดีว่าโลกแห่งความจริงนั้นไม่ได้เคลื่อนที่ด้วยเหตุผลเพียงอย่างเดียว แต่มันเคลื่อนที่ด้วยความพึงพอใจ และเขาก็พร้อมแล้วที่จะใช้หมวกอีก 99 ใบที่เหลือ เพื่อเปิดทางสู่จุดสูงสุดของชีวิต สุภาษิตสอนใจ ไม่มีใครปฏิเสธคำชมที่ถูกที่ถูกเวลา แม้แต่คนที่บอกว่าเกลียดคำชมที่สุดก็ตาม ปราชญ์ที่แท้จริงต้องระวังคำสรรเสริญ ยิ่งกว่าระวังคำนินทา คำสอพลอที่แนบเนียนที่สุด คือคำพูดที่ฟังดูเหมือนเรื่องจริงที่น่ายินดี นิทานปรัชญาจีน เรื่อง เงาสะท้อนในถ้วยชาที่ร้าว ในโรงน้ำชาเก่าแก่เมืองเจียงหนาน มีบัณฑิตหนุ่มผู้หนึ่งชื่อ หลินเฟิง เขาเป็นคนมีความรู้มาก และมักจะคัดค้านความเห็นของผู้อื่นอยู่เสมอ วันหนึ่ง เขาได้ยินชื่อเสียงของอาจารย์มู่เฉินผู้สันโดษ จึงเดินทางไปขอทดสอบภูมิปัญญา เมื่อไปถึง อาจารย์มู่เฉินรินชาให้เขาในถ้วยที่มีรอยร้าวเล็กๆ หลินเฟิงเห็นดังนั้นก็ขมวดคิ้วแล้วกล่าวว่า ท่านอาจารย์ ท่านเป็นผู้ทรงภูมิ เหตุใดจึงใช้ถ้วยที่มีรอยร้าวรินชาต้อนรับแขก มันไม่สมบูรณ์ และอาจทำให้น้ำชารั่วไหลออกไปได้ อาจารย์มู่เฉินไม่ได้ตอบอะไร แต่รินชาจนเกือบเต็มถ้วย แล้วผลักมาตรงหน้าหลินเฟิง เจ้าเห็นอะไรในถ้วยชานี้บ้าง หลินเฟิงมองดู ข้าเห็นเงาสะท้อนของใบไม้ เห็นท้องฟ้า และเห็นใบหน้าของข้าพเจ้า อาจารย์มู่เฉินพยักหน้า คนส่วนใหญ่มักมองเห็นแต่รอยร้าวในตัวผู้อื่น เหมือนที่เจ้ามองเห็นรอยร้าวในถ้วยใบนี้ แต่เจ้าลืมสังเกตไปว่า แม้ถ้วยจะร้าว แต่มันก็ยังทำหน้าที่รองรับน้ำชาที่มีรสเลิศได้ และที่สำคัญที่สุด รอยร้าวนั่นแหละ ที่ทำให้น้ำชาในถ้วยนี้ เย็นลงเร็วกว่าถ้วยที่สมบูรณ์แบบทำให้เจ้าดื่มได้ทันทีโดยไม่ลวกปาก หลินเฟิงนิ่งไป อาจารย์กล่าวต่อว่า เจ้ามองโลกด้วยสายตาของนักจับผิด เจ้าเห็นความผิดพลาดของเพื่อนมนุษย์เป็นรอยร้าวที่น่ารังเกียจ แต่เจ้าไม่เคยถามว่ารอยร้าวนั้นเกิดจากอะไร บางคนร้าวเพราะผ่านความร้อนแรงของชีวิต บางคนร้าวเพราะถูกกระแทกด้วยโชคชะตา หากเจ้าจะมองหาแต่ความสมบูรณ์แบบในโลกนี้ เจ้าจะพบแต่ถ้วยที่ว่างเปล่า เพราะไม่มีถ้วยใบไหนที่ไร้ที่ติ และไม่มีใจดวงไหนที่ไร้บาดแผล การยอมรับรอยร้าวของผู้อื่น คือจุดเริ่มต้นของการมีเมตตา และการยอมรับรอยร้าวของตัวเอง คือจุดเริ่มต้นของการมีปัญญา ทันใดนั้น น้ำชาในถ้วยร้าวของหลินเฟิง ก็ดูจะหอมหวานขึ้นอย่างประหลาด เขาเริ่มเข้าใจว่า ปัญญาที่แท้จริงไม่ใช่การมองเห็นสิ่งที่ควรจะเป็น แต่คือการมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่เป็นอยู่ แง่คิด ความสมบูรณ์แบบคือกับดักของอัตตา ความงดงามที่แท้จริง ซ่อนอยู่ในร่องรอยของการผ่านโลก และการยอมรับในข้อบกพร่อง เต่ากับกระต่ายฉบับปรัชญา การเดินทางอันไม่มีจุดหมาย บทที่1 2จังหวะชีวิตในป่าใหญ่ ณ ป่าลึกอันอุดมสมบูรณ์ที่แสงแดดรำไรมักจะลอดผ่านใบไม้หนาทึบลงมาทาบบนพื้นดินสีน้ำตาลเข้ม ป่าแห่งนี้ไม่ใช่เพียงที่อยู่อาศัยของสรรพสัตว์ แต่เป็นห้องเรียนธรรมชาติที่เก็บงำความลับของกาลเวลาเอาไว้ ในบรรดาสัตว์มากมาย มีเต่าตัวหนึ่งชื่อ อ้วนกลม มันอาศัยอยู่ริมหนองน้ำที่สงบนิ่ง ผิวน้ำมักจะสะท้อนภาพท้องฟ้าจนแยกไม่ออกว่าสิ่งใดคือความจริง สิ่งใดคือภาพจำลอง อ้วนกลมเป็นเต่าที่เชื่องช้า แต่นั่นไม่ใช่เพราะสังขารเพียงอย่างเดียว หากแต่เป็นเพราะมันเลือกที่จะดื่มด่ำกับทุกย่างก้าว มันมักจะใช้เวลาครึ่งค่อนวันเพียงเพื่อเฝ้าดูหยดน้ำค้างที่ค่อยๆไหลซึมลงสู่รากไม้ ในขณะเดียวกัน ป่าแห่งนี้ยังมีเจ้าสายฟ้า กระต่ายหนุ่มที่มีกล้ามเนื้อขาแข็งแรง และดวงตาที่เต็มไปด้วยไฟแห่งการแข่งขัน สำหรับสายฟ้า ความเร็วคือนิยามของความสำเร็จ และการหยุดนิ่งคือความพ่ายแพ้ ทุกเช้ามันจะวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดเท่าที่จะทำได้ เพียงเพื่อจะรู้สึกว่าลมปะทะใบหูนั้นช่างหอมหวาน แต่น้อยครั้งนักที่มันจะจำได้ว่า ระหว่างทางที่วิ่งผ่านไปนั้นมีดอกไม้สีอะไรบานอยู่บ้าง วันหนึ่ง ณ เส้นทางสายเก่าที่ทอดผ่านทุ่งหญ้าคา เจ้าสายฟ้าวิ่งทะยานมาด้วยความเร็วสูง จนเกือบจะชนอ้วนกลมที่กำลังก้มพิจารณาแมลงตัวเล็กๆบนใบหญ้า สวัสดีอ้วนกลม เจ้าสายฟ้าเบรกจนฝุ่นตลบ เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ เดินเอื่อยเฉื่อยราวกับเวลาในโลกนี้ไม่มีวันหมดแบบนี้ ไม่รู้สึกเบื่อบ้างหรือไง ชีวิตมันสั้นนัก ถ้าไม่รีบวิ่ง เจ้าจะไปถึงจุดหมายได้อย่างไร อ้วนกลมค่อยๆเงยหน้าขึ้น ดวงตาที่ผ่านโลกมานานฉายแววเมตตา มันตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ข้ากำลังซึมซับความงามของธรรมชาติอยู่ เจ้าสายฟ้าเอ๋ย ดูดอกไม้ป่าดอกนี้สิ มันบานเพียงแค่วันเดียว แล้วก็จะร่วงโรย หากข้าเร่งรีบเพียงเพื่อจะไปถึงที่ไหนสักที่ ข้าคงพลาดที่จะเห็นความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในชีวิตของมันไป บทที่2เขาวงกตที่ไร้ทางออก เจ้าสายฟ้าหัวเราะร่าพลางกระโดดโลดเต้น เจ้าพูดอะไรแปลกๆ เสียเวลาเปล่าๆ ชีวิตคือการก้าวไปข้างหน้า ต้องไขว่คว้า ต้องเป็นที่หนึ่ง การอยู่เฉยๆ หรือเดินช้าๆ ก็ไม่ต่างอะไรกับกบในกะลา ที่คิดว่าแอ่งน้ำเล็กๆ คือโลกทั้งใบ อ้วนกลมยิ้มมุมปาก เป็นรอยยิ้มที่ทำให้เจ้าสายฟ้ารู้สึกสงบอย่างประหลาด การก้าวไปข้างหน้าเป็นสิ่งดี แต่การก้าวไปโดยไม่มีจุดหมาย ก็ไม่ต่างอะไรกับการวิ่งวนในเขาวงกตที่ไร้ทางออก เจ้าสายฟ้า ข้าขอถามเจ้าสักคำ เจ้าที่วิ่งอยู่ทุกวันนี้ เจ้ากำลังวิ่งไปเพื่ออะไร คำถามนั้นราวกับเป็นกำแพงล่องหอยที่กั้นขวางทางวิ่งของเจ้าสายฟ้า มันหยุดนิ่ง หูที่เคยตั้งชันลู่ลงเล็กน้อย มันพยายามหาคำตอบในหัว ข้าวิ่งเพราะข้าเก่งเรื่องวิ่ง ข้าวิ่งเพราะอยากรู้ว่าข้างหน้ามีอะไร ข้าวิ่งเพราะไม่อยากให้ใครตามทัน แล้วข้างหน้าที่ว่าน่ะ คือที่ไหน อ้วนกลมถามย้ำ ข้าไม่รู้เหมือนกัน ข้าแค่ชอบความรู้สึกที่ได้นำหน้าผู้อื่น การใช้ชีวิตก็เช่นกัน เราไม่ควรปล่อยให้ชีวิตไหลไปตามกระแสของความคาดหวัง หรือความรีบร้อนของสังคมรอบข้าง การรู้ว่าเราจะไปที่ไหนสำคัญกว่าการรู้ว่าเราไปได้เร็วแค่ไหน เพราะถ้าเจ้าไปผิดทิศ ยิ่งเจ้าวิ่งเร็วเท่าไหร่ เจ้าก็ยิ่งห่างไกลจากความสงบสุขในใจมากเท่านั้น
บทที่ 3 บทเรียนจากการนิ่งสงบ เจ้าสายฟ้ารู้สึกทึ่งในความคิดที่ไม่เคยได้ยินจากสัตว์ตัวไหนมาก่อน มันตัดสินใจทิ้งสัญชาตญาณที่ต้องรีบไป แล้วขยับเข้าไปนั่งข้างๆอ้วนกลม ตลอดหลายชั่วโมงนั้น ป่าทั้งป่าดูเหมือนจะเงียบเสียงลงเพื่อฟังการแลกเปลี่ยนของทั้งคู่ อ้วนกลมเล่าถึงประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมา มันเคยอยากเร็วเหมือนกระต่าย เสียใจที่ตนเองเชื่องช้า แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันพบว่าความช้าทำให้มันเห็นความสุขในรายละเอียด หรือ micro happiness เช่น รสชาติของน้ำฝนที่ซึมลงดิน หรือเสียงกระซิบของลมผ่านป่าสน มันสอนเจ้าสายฟ้าเรื่องความพอเพียง ไม่ใช่การมีน้อย แต่เป็นการรู้ว่าแค่ไหนคือพอ เมื่อเจ้าพอ เจ้าจะหยุดเปรียบเทียบกับผู้อื่น และเมื่อเจ้าหยุดเปรียบเทียบ เจ้าจะพบเป้าหมายที่แท้จริงของตัวเอง อ้วนกลมกล่าวทิ้งท้าย เจ้าสายฟ้าเริ่มมองโลกในมุมใหม่ มันตระหนักว่าที่ผ่านมา มันวิ่งเพียงเพื่อหนีความเหงา และวิ่งเพื่อหาการยอมรับจากคนอื่น ข้าเข้าใจแล้วอ้วนกลม ข้าจะไม่วิ่งอย่างไร้จุดหมายอีกต่อไป ข้าจะหาความหมายในทุกก้าวที่ข้าขยับ บทที่ 4 การเดินทางสู่ยอดเขาแห่งมิตรภาพ เวลาผ่านไปหลายเดือน เจ้าสายฟ้าเปลี่ยนไปเป็นคนละตัว มันยังคงว่องไว แต่ความว่องไวของมันถูกนำมาใช้ด้วยสติ วันหนึ่งมันเดินมาหาอ้วนกลม แล้วชวนไปเที่ยวบนยอดเขาสูงที่สุดของป่า เพื่อไปชมทัศนียภาพที่กว้างไกลกว่าเดิม การเดินทางครั้งนี้ใช้เวลานานนับสัปดาห์ เพราะเจ้าสายฟ้าเลือกที่จะเดินเคียงข้างอ้วนกลม มันไม่ได้วิ่งล่วงหน้าไปก่อนแล้วกลับมาล้อเลียน แต่มันใช้ความเร็วของมันวิ่งไปหาผลไม้ป่ารสเลิศมาฝากอ้วนกลมระหว่างทาง ระหว่างที่เดินผ่านหุบเขา พวกมันพบกับหนูตัวเล็กๆ ที่ตกลงไปในหลุมลึก เจ้าสายฟ้าใช้ความคล่องแคล่วกระโดดลงไปช่วยพาหนูขึ้นมา และอ้วนกลมใช้ความนิ่งช่วยปลอบประโลมจนหนูหายตระหนก เมื่อถึงยอดเขา ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าคือทะเลหมอกที่ถูกย้อมด้วยแสงสีทองของอาทิตย์อัสดง ลมหนาวพัดผ่าน แต่ใจของทั้งสองกลับอบอุ่น ถ้าเป็นเมื่อก่อนข้าคงวิ่งมาถึงที่นี่ตั้งแต่วันแรก แต่ข้าคงจะยืนอยู่บนยอดเขานี้เพียงลำพัง และคงไม่รู้สึกว่าความงามนี้มีความหมายอะไรเลย การมีเจ้าเดินมาด้วยกันทำให้ข้ารู้ว่า ระหว่างทางสำคัญพอๆกับจุดหมาย บทสรุป ปรัชญาที่ไม่มีวันสิ้นสุด อ้วนกลมและเจ้าสายฟ้ากลายเป็นสหายต่างวัยและต่างสายพันธุ์ที่ไม่มีใครแยกออก เจ้าสายฟ้าค้นพบเป้าหมายใหม่ คือการใช้ความเร็วของตนเพื่อช่วยเหลือสัตว์ที่เดือดร้อน และส่งต่อข้อคิดของอ้วนกลมให้ผู้อื่น ส่วนอ้วนกลมยังคงเป็นเข็มทิศทางจิตวิญญาณที่คอยเตือนสติเพื่อนเสมอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความหมายของชีวิตไม่ได้วัดกันที่กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่วัดกันที่ความลึกซึ้งของความเข้าใจในทุกย่างก้าวที่เราเดินไป มิตรภาพที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการเดินไปข้างหน้าพร้อมกันเสมอไป แต่อยู่ที่การยอมรับในจังหวะชีวิตที่แตกต่าง และพร้อมจะรอคอยหรือเร่งฝีเท้าเพื่อดูแลกันและกัน ในวันที่โลกหมุนเร็วเกินไป วิถีแห่งเต่า ปรัชญาการก้าวเดินในแดนมังกร บทที่1จิตใจที่ขุ่นมัวของบุตรชายวานิช ในรัชสมัยที่ความรู้รุ่งเรืองราวกับดอกไม้ในฤดูใบไม้ผลิ ณ เมืองชิมโจอันมั่งคั่ง มีคฤหาสน์หลังใหญ่ของคหบดีตระกูลหลงตั้งตระหง่านอยู่ ทว่าภายในกำแพงสูงนั้น กลับมีเมฆหมอกแห่งความทุกข์ระทมปกคลุมจิตใจของคนสองคน หนึ่งคือผู้เป็นบิดาที่ปรารถนาจะเห็นบุตรชายสืบทอดกิจการและมีชื่อเสียงในทางธรรม และอีกหนึ่งคือ อาหลง เด็กหนุ่มผู้มีดวงตาหม่นแสง
อาหลงไม่ใช่คนเกียจคร้าน แต่เขาเป็นคนหัวช้า ในขณะที่เด็กวัยเดียวกันในสำนักศึกษา สามารถท่องจำตำราหลุนอายุได้แม่นยำ แต่อาหลงกลับยังคงง่วนอยู่กับการคัดอักษรพื้นฐานไม่กี่ตัว เสียงหัวเราะเยาะเย้ยของเพื่อนร่วมสำนัก กลายเป็นหนามที่ทิ่มแทงใจ จนในที่สุดเขาก็หันหลังให้แก่ตำราทุกเล่ม ข้ามันคนโง่เขลาเบาปัญญา อาหลงรำพึงกับตัวเองพลางขว้างพู่กันทิ้ง ต่อให้ข้าทุ่มเทเพียงใด ข้าก็เป็นได้เพียงเป็ดที่พยายามบินตามฝูงหงส์ บิดาของเขาเห็นท่าไม่ดี จึงตัดสินใจเชิญ ท่านอาจารย์เหวิน บัณฑิตเฒ่าผู้มีบุคลิกสงบนิ่งราวน้ำในบ่อลึก มาสอนที่บ้าน อาจารย์เหวินไม่มีชื่อเสียงในราชสำนัก แต่เขามีวิธีการสอนที่ประหลาดและลุ่มลึก ท่านพ่อ ท่านอย่าเสียเงินทองไปกับคนอย่างข้าเลย อาหลงกล่าวด้วยน้ำเสียงตัดพ้อเมื่อรู้ว่าต้องเริ่มเรียนใหม่ วิชาความรู้เหล่านั้นข้าเรียนไปก็ไม่เข้าหัว สู้ปล่อยข้าไปเลี้ยงวัวยังดีเสียกว่า บิดาของเขามองด้วยแววตาเข้มงวดแต่แฝงความห่วงใย เจ้าไม่ได้โง่อาหลง เจ้าเพียงแต่ยังไม่พบจังหวะของตนเอง อาจารย์เหวินจะเป็นผู้ชี้นำเจ้า จงตั้งใจเรียนเสีย อย่าให้ข้าต้องเสียหน้าไปมากกว่านี้
บทที่2บทเรียนในความเงียบ ในช่วงเดือนแรกของการเรียน อาหลงทำตัวราวกับหุ่นขี้ผึ้ง อาจารย์เหวินให้เขาคัดอักษร เขาก็คัดไปส่งๆ อาจารย์ให้อ่านตำรา เขาก็นั่งเหม่อลอยมองนกกระจิบบนกิ่งหลิว อาหลงพยายามทำให้อาจารย์เบื่อหน่าย เพื่อที่จะได้ล้มเลิกการสอนไปเสีย แต่อาจารย์เหวินกลับนิ่งสงบ ราวกับก้อนหินที่ตั้งตระหง่านท่ามกลางพายุ วันหนึ่ง ลมอุ่นพัดผ่านศาลาไม้กลางสวนดอกเหมย อาจารย์เหวินวางพู่กันลงแล้วกล่าวช้าๆ อาหลง วันนี้อากาศดีนัก เจ้าช่วยไปเดินเล่นเป็นเพื่อนคนแก่ผู้นี้ที่ริมสระน้ำหน่อยได้ไหม อาหลงแปลกใจแต่ก็ยอมเดินตามไป ที่ริมสระน้ำนั้นเต็มไปด้วยใบบัวสีเขียวขจี และเสียงกบชิงกันร้องระงม อาจารย์เหวินเดินไปหยุดที่โขดหิน แล้วชี้ไปที่สัตว์ตัวเล็กๆที่กำลังคลานอยู่บนพื้นหญ้า มันคือเต่าตัวหนึ่งที่ดูแก่งออมและหลังชุ่มไปด้วยน้ำ อาจารย์เหวินก้มลงหยิบเต่าตัวนั้นขึ้นมาไว้ในอุ้งมือ แสงแดดสะท้อนกระดองมันเป็นเงาวับ อาหลง เจ้าลองมองดูเจ้าสิ่งนี้สิ ในสายตาของเจ้า เจ้าว่ามันเป็นสัตว์ที่น่าสมเพชหรือไม่ ที่มันอืดอาดเช่นนี้
อาหลงมองเต่าตัวนั้นแล้วแสยะยิ้มเล็กน้อย ท่านอาจารย์ ในบรรดาสัตว์ใต้หล้านี้ หามีสิ่งใดที่อืดอาดและน่ารำคาญใจเท่าเต่าไม่ มันช่างเดินช้าเสียจนมดบางตัวยังวิ่งแซงมันได้ด้วยซ้ำ บทที่ 3 ปริศนาธรรมริมสระน้ำ อาจารย์เหวินยิ้มอย่างลึกลับ เขาปล่อยเต่าลงบนพื้นหญ้าที่ห่างจากขอบสระน้ำไปหลายสิบก้าว จากนั้นเขาก็หันมาหาบุตรชายวานิช อาหลง ข้าขอท้าเจ้าด้วยปริศนาเล็กน้อย หากข้าวางเต่าน้อยตัวนี้ไว้ที่นี่ และเจ้าหยุดยืนนิ่งอยู่ตรงนี้ ห้ามขยับไปไหนแม้แต่ก้าวเดียว เจ้าคิดว่า ระหว่างเจ้าที่ว่องไวกว่า กับเจ้าเต่าที่อืดอาด ใครจะถึงขอบสระน้ำก่อนกัน อาหลงขมวดคิ้ว ท่านอาจารย์ ท่านล้อข้าหรือ ท่านสั่งไม่ให้ข้าเดิน ข้าจะไปถึงสระน้ำได้อย่างไร แม้เจ้าเต่าจะเดินเชื่องช้า แต่มันก็ค่อยๆ ขยับขาทั้งสี่ของมันไปเรื่อยๆ อีกไม่นานมันย่อมต้องถึงน้ำและว่ายหนีไปได้ ส่วนข้าหากยืนนิ่งเป็นท่อนไม้ ต่อให้ผ่านไป100 ปีสระน้ำก็อยู่ไกลเท่าเดิม นั่นแหละคือคำตอบที่ข้าต้องการ อาจารย์เหวินกล่าวพลางลูบเคราขาว อาหลง การศึกษาหาวิชาความรู้ของมนุษย์เราก็ไม่ต่างอะไรจากการเดินทางไปสระน้ำแห่งนี้เลย อาหลงนิ่งอึ้งไปครู่หนึ่ง อาจารย์เหวินจึงกล่าวต่อด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่ก้องกังวาน คนบางคนอาจเกิดมาพร้อมฝีเท้าที่รวดเร็วราวกับกระต่ายป่า แต่อาจจะหยุดพักระหว่างทางเพราะความชะล่าใจ ส่วนคนบางคนอาจเดินช้าอย่างเต่าตัวนี้ แต่เขากลับก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างสม่ำเสมอทุกวัน เจ้าบอกว่าเจ้าเรียนรู้ช้า นั่นไม่ใช่ความผิดพลาดของสวรรค์ แต่ความโศกเศร้าที่แท้จริงคือการที่เจ้าหยุดนิ่งต่างหาก เมื่อเจ้าหยุดอ่าน เจ้าก็หยุดโต เมื่อเจ้าหยุดคิด เจ้าก็เริ่มถอยหลัง ผู้ที่เดินช้าวันละลี้ย่อมไปได้ไกลกว่าผู้ที่วิ่งเร็วแต่หยุดวิ่งตั้งแต่วันแรก
บทที่ 4 การตื่นรู้ของมังกรหลับ คำพูดของบัณฑิตเฒ่าเปรียบเสมือนค้อนใหญ่ที่ทุบทำลายกำแพงแห่งความท้อแท้ในใจของอาหลงลงจนหมดสิ้น เขามองดูเต่าตัวนั้นที่ในที่สุดก็นำพาตัวเองลงไปสู่ผิวน้ำที่สดชื่นได้สำเร็จ แม้จะใช้เวลานาน แต่มันก็ไปถึงจุดหมายด้วยกำลังของตนเอง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาคฤหาสน์ตระกูลหลงก็ได้ยินเสียงท่องตำราของบุตรชายดังขึ้นทุกเช้าค่ำ อาหลงเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับใครในสำนักศึกษา เขาไม่สนใจว่าคนอื่นจะอ่านตำราจบกี่เล่ม เขาเพียงสนใจว่าวันนี้เขาได้เรียนรู้อักษรใหม่เพิ่มขึ้นอีกกี่ตัว
เขาค่อยๆศึกษา ค่อยๆทำความเข้าใจ จากบทหนึ่งไปสู่อีกบทหนึ่ง ความรู้ที่สะสมอย่างช้าๆ กลับเป็นความรู้ที่ฝังรากลึกและมั่นคงกว่าใครเพื่อน หลายปีผ่านไป อาหลงไม่ได้เป็นเพียงพ่อค้าที่เก่งกาจ แต่เขายังได้รับยกย่องว่าเป็นผู้มีความรู้ลุ่มลึกที่ใครๆต่างก็มาขอคำปรึกษา เขามักจะนำรูปปั้นเต่าตัวหนึ่งวางไว้บนโต๊ะทำงานเสมอ เพื่อเตือนใจตนเองและผู้ที่มาขอคำชี้แนะว่า ในการเดินทางของชีวิต การเติบโตช้าไม่ใช่เรื่องที่น่าหวาดหวั่น แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือการที่หัวใจหยุดนิ่งและไม่ยอมก้าวเดินต่อไปต่างหาก